สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูข้าวเหนียวหมูทอดกระเทียมค่ะ และวันนี้ก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่าย ใครหาอาชีพเสริมอยากมีอาชีพนะคะ ขายตามตลาดนัด กล่องละ 20 บาท สูตรนี้วัตถุดิบนี้ก็ไม่เยอะนะคะทำง่ายด้วย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือเนื้อหมู แอดมินซื้อเนื้อหมูมาแล้วก็มาหั่นเองค่ะ เนื้อหมูมาในสันนอกนะคะ มาในชิ้นส่วนของสันนอกค่ะ แล้วก็นำมาหั่นบางๆเป็นชิ้นๆแบบนี้ หั่นแนะนำว่าให้หั่นบางๆนะ แล้วก็ให้หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ทำตามแบบแอดมินแบบนี้เลย แล้ววันนี้ที่ทำให้ดูอัตราส่วนอยู่ที่ 500 กรัมค่ะ หรือว่าครึ่งกิโลค่ะ แต่ถ้าเกิดจะทำมากกว่านี้ ก็ให้ไปบวกอัตราส่วนขึ้นเอานะคะ หั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เท่านี้ค่ะ ปริมาณครึ่งกิโลกรัมค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็ใช้เป็นกระเทียม กระเทียมจีนก็ได้กระเทียมไทยก็ได้ วันนี้แอดมินใช้เป็นกระเทียมไทย สับๆนะ แล้วก็ไม่ต้องปอกเปลือกค่ะ มาในปริมาณอยู่ที่ 1 ทัพพีต่อหมูครึ่งกิโลกรัม ต่อไปก็คือ3เกลอ 3เกลอมีอะไรบ้าง มีรากผักชี มีกระเทียม มีพริกไทย ในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดเลย จากนั้นวันนี้ใช้อยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ 3เกลอควรมีติดบ้านไว้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้ได้นานๆไม่เสียค่ะ มาเริ่มขั้นตอนต่อไปค่ะ แอดมินใส่3เกลอลงไป จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ปรุงรสชาติเลย อย่างแรกใส่เกลือลงไป ตอนนี้แอดมินใส่ลงไปก่อนนะคะ เพราะว่ายังกะปริมาณไม่ได้นะ ก็มีเกลือ มีน้ำปลา แล้วก็มีผงปรุงรสรสหมูค่ะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน ตรงนี้ที่ใส่ลงไปก็คืออัตราส่วนยังไม่ลงตัวนะคะ เพราะว่าจะต้องชิมด้วยค่ะ เดี๋ยวจะบอกอัตราส่วนในตอนหมักนะคะ ว่าใส่อะไรเท่าไหร่บ้าง หรือว่าจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ถ้าเกิดว่าใครดูไม่ทันจดไม่ทันก็ไปดูที่ใต้คลิปได้ค่ะ คลุกเคล้ามาจนส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้ว ให้เตรียมเป็นแป้งค่ะ แป้งอย่างแรกที่ใส่ลงไป แอดมินใส่เป็นแป้งข้าวโพดค่ะ ปริมาณของแป้งข้าวโพดก็อยู่ที่ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แป้งข้าวโพดเพื่อนๆจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ หลักๆแล้วใช้แป้งอยู่ 2 ชนิด 1 แป้งข้าวโพด 2 แป้งทอดกรอบค่ะ แป้งทอดกรอบก็มาในปริมาณที่เท่าๆกันก็คือ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไป จากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าเบาๆให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ให้แป้งทั้ง2ชนิดเนี่ยเคลือบไปที่หมูนะคะ และตอนนี้แป้งก็เคลือบไปที่หมูแล้ว วัตถุดิบต่อไปให้เตรียมเป็นน้ำเย็นจัดค่ะ น้ำเย็นจัดมาในปริมาณอยู่ที่ 60 ml ค่ะ ใส่ลงไป ถ้าใครไม่มีเครื่องตวงนะ ไม่มีเครื่องวัดปริมาณน้ำนะ ให้เพื่อนๆค่อยๆทยอยใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วก็เช็คดูค่ะ จะไม่เหลวจนเกินไป แล้วก็จะไม่ ข้นจนเกินไปค่ะ เอาพอประมาณนะพอคลุกเคล้าไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเหลวจนเกินไป ทุกอย่างก็จะมีน้ำออกมา กระเทียมก็จะไม่เกาะไปที่หมูนะ ถ้าเกิดว่ามีอุปกรณ์ในการตวงน้ำให้เพื่อนๆค่อยๆทยอยลงไป แล้วก็เช็ค น้ำน้อยจะดีกว่าน้ำเยอะ ถ้าเทน้ำเยอะจนเกินไปค่ะ น้ำก็จะเหลวทุกอย่างจะไม่เกาะไปที่เนื้อหมู ทีนี้ในการทอดก็จะยากแล้วนะ เดี๋ยวแอดมินจะหมักไว้อยู่ที่ครึ่งชั่วโมง เอาไปใส่ไว้ในตู้เย็นนะ ถ้าเกิดว่าใครทำขายอยากจะให้เข้าเนื้อเข้าเครื่องดีๆอร่อยเลย ก็ให้หมักข้ามคืนไปเลยค่ะ แล้วก็มาเจอกันที่หมักครบแล้วครึ่งชั่วโมงในตู้เย็นเอาออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ต่อไปก็เตรียมข้าวเหนียวค่ะ ใส่กล่องพลาสติกรอไว้เลยค่ะ มาเริ่มทอดกันค่ะ ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป ตรงนี้ให้ใช้เป็นไฟกลางอย่างเดียวนะคะ ไฟอ่อนไม่ได้ ไฟแรงไม่ได้นะคะ ไฟอ่อนก็ช้า เดี๋ยวกว่าจะทอดเสร็จขายก็จะช้าจนเกินไป เพราะฉะนั้นก็ใช้เป็นไฟกลางค่ะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ สังเกตดูว่าสีสันได้ไหม สุกหรือยังค่ะ ก็สามารถที่จะกลับไปกลับมาหมูได้ สามารถใช้น้ำมันมากกว่านี้ได้นะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ อัตราส่วนที่ลงตัวจริงๆเลยก็คือแอดมินจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ในส่วนที่ทุกคนจดไม่ทันนะคะ ไปดูได้ที่ใต้คลิปค่ะ และตรงนี้หมูก็ได้แล้วสีสันสวยแล้วสุกแล้วโอเคแล้วค่ะ เราก็ตักขึ้นมาค่ะ แล้วก็ใส่ในตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ น้ำมันที่เหลือมีกระเทียมหรือว่าเศษอะไรลอยอยู่ก็ใช้กระชอนแบบตาถี่นะคะ ช้อนออกมาค่ะ จากนั้นก็ทอดต่อเลยค่ะ ก็เตรียมตะแกรงแบบนี้ค่ะ ก็คือพักให้หมูสะเด็ดน้ำมันค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟพร้อมขายกันค่ะหมู กล่องที่เห็นอยู่นี่ก็คือขายกล่องละ 20 บาทค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นไก่ก็อาจจะขาย 15 ก็ได้ เพราะราคาไก่จะถูกกว่าหมูนะคะ และในส่วนของข้าวเหนียวค่ะ อยากจะหุงข้าวเหนียว หุงยังไงให้นุ่มทั้งวันตลอดวันเลย เวลาขายให้ลูกค้า ก็จะต้องมีข้าวเหนียวที่นุ่มทั้งวันค่ะ มีสูตรและวิธีการนึ่งไว้ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ และนี่ล่ะค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำข้าวเหนียวหมูทอดกล่องละ 20 สูตรทำขายค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ